ก็ตอนนี้ครอบครัวของเขานะมู่เรื่องของเขาสองคนเบิดแล้วเจ้าเลิกกันซะหรอเป็นวันนั้นเราควบุญยอมหรอกผู้ใดตีกิจการของภักเขาบอกดูเขาจะไปเคลียร์อเองอมอนเลยวะหายดุดเลยได้ดทีเอา้าแจ๊กแจ๊กไปเสี่ยห,าหามาขึ้นนานมาแท้พอดีมื้อนี้ขอเขาเรียกหน่อยนึงนะแจ๊กขึ้านาบูดแท้ไม่อย่างให้็ได้ก็บ,บอกได้ที่หา้า ช่วงนีนาเขาคือซิมหาคนตลอดตลอดบ่ได้แล้วไปอย่างกว่าซันก็ตอนนี้ครอบครัวของเขานะหุ้เรื่องของเขาสองคนเบิดแล้วโอ้ยู้เป็นอย่างดอกเดี๋ยวแล้วโควิดเขากระจาขอไปแล้วบอกครอบครัวไปในสบายใจรถดเขาจะไปีซ่อนมันทุกอย่างไ่เป็นที่ปากสะบ้านดอกมันบ้าไงแบบนั้นดอกม่นก็หู้ยู่ว่าครอบครัวเขานะเขาจะห่วงเขาไปใส่มาใส่กันยังบ่ได้เขาใหญ่จนป่านนี้นะเขาจะยังไม่เขามีแฟนเลย สักพึ่งพาเข้าไปหาครอบครัวเไม่ได้บ่ล่ะเดี๋ยวข่ะสิอธิบายให้เพื่อนเข้าใจเองเว่าก็คบกันมาหลายปีแล้วแล้วก็ฮักกันอีหลีเป็นแบบนั้นน่ะแห่งบัได้เลยแล้วสิ่งยี้ต้องไหนสันอันนี้กับบัได้อันนี้กับบัได้สี่เอาเลิกกันซันวะเป็นแบบนั้นเราควรยอมหรอกผู้ใด็กจีกันความักเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปเคลียร์เองก็ผัวพาเขานี่แหละฮะมีผัวละโอ้ก็ตอนนี้นล่ะ ทีฮากซงนีนะเขาต้องได้ทำห่งหางก่อนก่อนโดอบอปิดมาแน,น่นเขาก็สิเลิกกันแท้เลยแหละแต่ที่จริงนะเขาบวเลิกกันก็นได้ได,งไงดยขายแล้วทีนี้จริงดิเสียงโค้กไปสองคนสิวะนเปิดแบบแน่นหัวจะไม่ยอมดอกที่ฮาบูต้องห่วงดอกเรื่องนั้นนะ่ะเดี๋ยวขอจัดการเองเขาสิบอกเพื่อนให้เดอ้อเถงเขานะสิมีหัวแล้วแต่เขาก็หักเพื่อนนะบ่นหน่อยเดี๋ยวก็หัวค่ะดอก องของน่ะซีมีหัวแล้วจะขากะหักเพลินนะบุญน้อยอยูก็หัวขาดอกเล้อดีกันเนาะมาเลิกด้อดีกันเนาะเส้นก็นได้สันแต่ว่ามันนี่อยู่ขอกันนะได,ได้เดี๋ยวด้วย